ขึ้นที่อะไรเนี่ยกลับไปดูวิดีโอต่อไป ท่านแน่คงจะชอบ intro กันมากละสิแหม ขอบคุณน้องหมา5346ด้วยนะครับผมที่ donate มาให้ทั้งหมด40 บาทเลยนะซึ่งเยอะมากๆเลยนะเป็นคนที่2ในช่องเลยนะที่ donate ให้ผมนะครับเพราะว่าคนแรกเนี่ย donate ในคลิป short นะซึ่งเขาชื่อ user อะไรก็ไม่รู้คือเขาไม่มีชื่อนะเป็นบุคคลลี้ลับนะ เราจะจำเขาตลอดไปนะครับแต่น้องหมา5346ขอบคุณครับ ท่านผู้ชมสามารถ donate ได้ที่ล่างคลิปเลยนะครับผมจะได้มีตังค์ไปอัพคอมให้แบบแรงขึ้นอัพคลิปดีๆมากขึ้นและจะทำคอนเทนต์ดีๆให้ท่านผู้ชมนะครับเหมือนที่ต้นคลิปทำนั่นแหละ ก่อนจะไปดูคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์ถึง250ไลค์กันด้วยนะครับผมเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยขอแค่50ไลค์นะมันน้อยเกินไปไม่ชอบ ไปกันเลยเรามาอยู่กับตัวของ Megatron เหมือนเดิมนะครับผมท่านหลอด Megatron
Interesting.
โอ้
The Autobots have built air defenses near the crater.
สุดยอดไป เลย การป้องกันของออโตบอทมันดีขึ้นเฮ้ย ก็คือการป้องกันของออโตบอทนะครับมันมีป้อมปืนที่แบบขัดขวางทางอากาศเยอะขึ้นนะเราจะใช้ปืนนี้นะครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นปืนผมขอใช้ปืนนี้แล้วกันนะครับ Rocket Launcher ซื้อนี้ไปเลย
Fly ahead and find a data entry point to unlock the gate. Notify me when you are in position.
อุ้ย นี่ครับซาวเว็บติดต่อมานะ
Forward, Decepticons! It's Megatron.
บุกเลยดิซันคอนนั่นเมกาทรอนเขากลับมาทำงานแล้วเหรอ
Run, Autobots!
วิ่งเลยออโตบอทเมกาทรอนกลับมาแล้ว
Megatron lives!
ตายซะ เอ้ย โอ้โหเฮ้ยชึบ ลุยเลย ไปครับ Megatron กลับมาแล้ว ชึบบิน Megatron ฆ่าพิกัดเป้าหมายไปแล้ว
Soundwave!
ดีมากสาวเว็บข้างลงไป หมดยัง Let's go เปิดออกมามันต้องมี ตายซะ กรีดร้องซะพวกออโตบอทนี่ข้างบนมี audio log อันที่1นะครับผม นี่เก็บ
Though it might be true that we have no choice, I'm still uneasy about treating a sentient, even one as savage as Trypticon,
ยอด ไป let's go นี่เราบุกต่อนะครับ
as a repository for Energon. Trypticon, of course, took the life of many Autobots.
ข้างล่าง เป็น
Hit him! Hit him! Hit him! We are hitting him!
นี่ยิงใครกัน พวกออโตบอท โอดิเซนคอนบุกเข้ามาแล้ว มันไม่รู้นะครับว่าเรากลับขึ้นมา ยิงป้อมปืน พัง รถถัง โคตรมันเลยฮะ บิน ยิง อัดเข้าไป Megatron ข้าเปิดประตูด่านแรกให้ท่านแล้ว
Locate Trypticon's position.
ทีนี้บอกตำแหน่งของ Trypticon มาให้ข้า ลองไป ตาย เราสามารถยิงไอ้พวกนี้ได้นะครับ ซึ่งไม่จำเป็นหรอก มันเป็นฉากนะครับ แต่เราก็ยิงพังมาได้นะ ถ้าเรามาตรงนี้นะครับ จะมีตังค์ให้เก็บนะ แล้วก็มีชึบ audio log อันที่2นะครับ เก็บก่อน นี่
After just a very short set of cycles,
ไป let's go
what seemed like a nanoclick in comparison to the millennium of oppression endured by Cybertronians, the status quo has Oh, how I've missed destroying things.
ไปลุยลุยลุย โอ้ ข้าไม่คิดว่าเขาจะคิดถึงการทำลายล้างขนาดนี้ Rumble นี่ที่ผมถามไปไอ้นี่ในคลิปที่แล้วนะ ชื่ออะไรนะ ฟิมซี่ แฟนซี่ เฟมซี่ นั่นแหละช่างมันเถอะ ไป ชื่อแฟมซี่นั่นแหละ
No mercy, Rumble!
อย่าให้ปานี้มัน Rumble อย่าปานี้
Soundwave, report!
สาวบอยรายงาน สลอน Megatron ดูเหมือนว่า Trypticon ยังมีพลังงานอยู่นะ ครับ
Feed me the coordinates!
นำทางเข้าไป ง่ายจัง <laughs> ใน cutscene ที่สั้นมากอ๋อ Autobot ถ้าต่อยได้นะกูต่อยมึงไปแล้วจ้า เราได้ตังค์เท่าไหร่แล้ว เราไม่สนครับ
Soundwave, open the bridge on the far side!
สาวเว็บเอาสะพานลงมา ให้ข้าไปต่อ ครับทันรอน Megatron เฮ้ย Autobot ตายซะ เฮ้ย ยิงยิง ป้อมปืน เฮ้ย alert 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 อะไร alert อะไร alert อะไร มึงแจ้งเตือนใครไอ้หาม <laughs> เขาต้องอยู่ที่นี่กูอยู่นี่ไง พัง
I think we heard him!
ใครคิดว่าเขาทำละเอ๊ะ
Hurt his feelings!
<laughs> มันบอกว่าเราทำเหมือนจะยิงเขาได้นะทำให้เขาบาดเจ็บ มึงไม่ได้ทำร้ายความรู้สึกของเขาด้วยซ้ำ มึงตาย กูคือ Megatron ยังไงล่ะ สะใจวะ เฮ้ย ยิงอัด เข้าไป อย่าคิดว่ากูมีปืนเดียว เออช่างมันเถอะ Megatron รู้สึกว่าพวก Autobot จะเก็บไอ้นี่นะครับ Trypticon ไว้อย่างแน่นหนามากเลยนะ เลยสนเพราะเราคือ Megatron ขอไอ้นี่แป๊บนะ นี่ครับ ปกป้อง Trypticon เอาไว้ อย่าให้ Megatron เข้าไป มันบอกนะ แปลงร่าง พัง
Positions! Hold that line! Hold that gate!
ป้องกันเอาไว้
Problem, sir.
รู้สึกว่าน่าจะเป็นปัญหานะท่าน
It can't be solved with high explosives, soldier.
ยิง
Now run those max drive!
ยิง ทหารจัดการมัน ทหาร Air support จัดการช่วยด้วย
Forward base! Is the threat contained?
ตาย
Negative! Negative!
จัดการหมดแล้วครับ เรียบร้อย เฮ้ย
Forward scouts, what do you see? I have no idea.
เห็นอะไรยัง
What's it look like?
เมอร์ซอนแนม <laughs> ไอ้ยักษ์กูฆ่าพวกมึงไปหมดแล้ว
Pain, sorrow, and eternal stasis.
มึงเพิ่งมา
Not necessarily in that order.
นี่ครับบูติคัตนะ ลุยมัน
Bruticus,
บูติคัต
clear a path through that gate.
เคลียร์สะพานนี่ซะเปิดประตูนั่น
Pleasure.
ได้เลย นี่ขนาดว่าง่วงกันเนี่ยแต่ก็มาทำคลิปให้ทุกคนนะครับ เยี่ยม <laughs> บูติคัต ปลาฟังให้หมดพังพัง <laughs> ไอ้เหี้ยกูก็อินเกิน <laughs> ดูฮะประตูโคตรใหญ่นะเป็นป้องกันของตัวบอทนะครับ โอ้โห
Megatron,
เมกาทรอน
your path is clear.
ข้าเปิดทางให้แล้วโอ้ขอบคุณมาก
Onward!
ดีมากดิเซติคอน
Decepticons! The Autobots attack!
จัดการกับตัวบอทให้หมด
Megatron has breached the gate! Megatron has entered the facility!
นี่
Thanks for the update!
เมกาทรอนข้ามสะพานมาแล้ว เมกาทรอนตายเถอะ ไปลุยต่อเลย เอ๊ะมันจะออกมาตรงไหนเอ้ยเราหยุดเขาไม่ได้ถอยทับถอยทับ
Fire! Fire!
ยิงยิงมัน
We are firing!
เรายิงมันอยู่ นะ
Then try aiming!
ยิงให้โดนสิวะมึงนี่อย่าทะเลาะกัน มึงไปทะเลาะกันใน นรกไว้ กูจะส่งพวกมึงขึ้นสวรรค์ อยู่ไหนวะว้ายหมดแล้ว
Alert! Alert!
alert alert เฮ้ย
Come back here!
กลับมาดิเฮ้ยกูกลับมาให้มึงเองตายซะพูดเรียกกูกลับมา
Adjustment here.
ตาย
Optimus will thank me for this.
ยิงออปติมัส อะไร
Like hitting an off switch.
เฮ้ย หมดเรียบเรียบเคลียร์ ขอดูตังตรงนี้ก่อนนะมีเยอะมากเลยตรงนี้ขึ้นไปข้างบน ไม่ต้องอัพอะไรแล้ว Megatron ข้าส่งพิกัดของเทปติคอนให้แล้ว นี่กูต้องรออีกเหรอเนี่ย หายขึ้น
Snipers on that bridge!
sniper อยู่ที่สะพานมึงบอกใครเมกาทรอน ตายซะ ข้างหลังอีกตัวนึงแมนจะมาที่หลังกูจำมึงได้เฮ้ย เฮ้ยไม่รอดได้ไงวะ ตายซะ Let's go นี่ครับ
Come in, Autobot City.
ติดต่อตำรวจออปติมัส
Optimus, there are reports on the battlefield that Megatron is alive.
มีการรายงานบอกว่าเมกาทรอนกลับมามีชีวิตอีกรอบ ต้องเช็ค ให้ชัวร์ก่อนว่า
Here's your confirmation.
อันนั้นรายงานจริงไหม นี่คือคำตอบกูแปลไม่ทัน Megatron
You're functional.
เจ้ายังทำงานอยู่
Never felt better, Prime.
ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเมกาทรอน
Tron's power core.
ถ้าเจ้าจะมาหาพลังงานของเทพติคอน
Is as desperate as ours.
เขาได้ตายไปแล้ว
Aggression. We can work together. Your pathetic ideals have turned Cybertron into the barren wasteland it has become.
นี่ เจ้าจะเปลี่ยนไซเบอร์ตอนให้กลายเป็นแบบทุ่งหญ้าอันแสนสวยงาม
Am the solution.
ข้า
You deserve no less than the oblivion I will bring to you.
คือ คุณอยู่ เหนือทุกอย่าง
Goodbye.
นี่คือสิ่งที่ข้าจะมอบให้เจ้าลาก่อน ก็คือ Megatron แบบจะปกครองอีกแบบนะมันก็ไม่ชอบหน้ากัน เหมือนทุกรอบมันแหละมันก็เนื้อเรื่องประมาณนี้เหมือนเดิม ห้องนี้ไม่มีอะไรนะครับก็ เฮ้ย จะเอากูลงไปเหรอ ไหนอีกวะ เฮ้ย โอ้ ตายซะ
They often expend great effort in vain.
โอ้ audio log อันที่3โอ้กูงงไปหมดแล้ว อย่าให้เข้าไปถึงเทปคอนได้ กู ไม่กลัวหรอก เฮ้ย ล็อกเป้าหมายไว้ ตายซะ เดี๋ยวนะมีอะไรตรงนี้ป่าวะมีตังไงล่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ ยิง เขาไปไหนแล้วกูอยู่นี่
Dare you?
แกบังอาจนะ ดิสติคอน โอ้ เฮ้ย โอ้ โหเยอะมาก ยิงให้หมด หมดยัง เคลียร์ Megatron เคลียร์หมดแล้ว ขอขึ้นไปดูตังก่อนนะครับโอเคดูเหมือนตรงนี้จะไม่มีตังแล้วนะทุกคนคือเหมือนผมจะเอาไปหมดแล้วนะไป เราเข้าโอ้ผมจะจำไม่ได้ว่าตรงไหน อ๋อนี่ด้านซ้ายประตูเปิดนะครับแต่ผมจำไม่ผิดนะ นี่มีตังค์อยู่โอ้จริงด้วยแค่นี้กูก็งกเนาะกู <laughs> ไปใช้อยู่ปืนเดียวไม่รู้จะเอาไปอัพอะไรอยู่แล้ว บุกไปต่อ เฮ้ย ไหนๆพูดแล้วขออัปเกรดสักหน่อยแล้วกันอ๋อนี่ครับท่านผู้ชมคืออันนี้นะลด 25% อาวุธทุกอย่างอะนะอ๋อนี่รูปตังโอ้โหกูก็โง่ตั้งนานคือเดี๋ยวจะเก็บตังไว้ซื้ออันนี้ครับ 15,000 เลยนะมันจะได้แบบใช้ตังประหยัดขึ้นนะครับผม อุ้ย เดซิคอนเป้าหมาย ตายซะ เก็บตังค์ด้วยมา ตาย
Back online in 2 nanoclicks.
โอ้ เฮ้ย ยิงให้หมด ตาย ลองซะออโตบอท นี่ครับ เรียกสะพานลงมานะ
Soundwave, are you reading this?
ซาเวฟ เจ้าดีนะครับไหม
The Autobots didn't remove the power core.
รู้สึกว่าออโตบอทจะยังไม่ ได้
Trypticon is still alive.
ทิ้งพลังงานของเทพิคอนไว้นะ เทพิคอนยังมีชีวิตอยู่ คือเราต้องเอาพลังงานนะครับ เหมือนเราโชคดีมากนะ
This will be amusing.
เฮ้ย ไปชึบ เอา โอ้กูตกอีก นี่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดดูดีๆนะ นี่จะเป็นเมืองออโตบอทนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ Easter egg หรอก ก็เป็นฉากสวยๆนะครับ ดูดิ คือเกมนี้มันแบบยิ่งใหญ่ขนาดไหนอะ มีแบบฉากเมืองออโตบอทสวยขนาดนี้ แล้วแบบ ว้าว ก็ชอบภาคนี้อยู่ดีว่ะ โอเค ดูเหมือนตรงนี้จะมีตังนะจำไม่ผิด นี่ ยิงให้หมด โอ้เรียบร้อย เคลียร์สนแล้วจะลุยอย่างเดียวเลยกู
Mobility is the key now.
ร่างรถถังเมกาทอนโคตรช้านะจะบอกให้ ดูดิ ไวแค่เนี้ยอย่างกระจอกเลย ถอยทับ ถอยทับ กูไม่ให้มึงถอย น้องซะ กี่น้อง เดี๋ยว เฮ้ย โห อันนั้นอันตรายจริง ขอยิงก่อนแล้วกัน alert ดิเซติคอน เข้ามา กู พังป้อมปืนก่อนนะครับ ข้าเห็นเจ้านะเมกาทอน มึงมีตา ไอ้ห่า
This only adds to my fury.
นี่จะทำให้แกรู้สึกดีขึ้นไหม ออโตบอท ตายหมด หมดยัง เฮ้ย ข้างหลัง กูแถมดอกสุดท้ายให้ ขึ้นข้างบนครับ เปิดทางไปต่อ ประตูข้างล่างปิดเหรอ ไปทางนี้ก็ได้ เงงวังวัง ข้างในเป็น อ๋อ ข้างในเป็นไอ้นี่ เดี๋ยว มีนี่ครับผม มีตังค์ให้เก็บนะข้างล่าง แต่ก็ไม่มีอะไรหรอก หมดแล้ว ข้างล่างนี้มีอะไรไหม เดซิติคอนเข้ามาแล้ว โอ้โห ตัวลูกซองอันตรายสุดแล้วนะ แต่ไม่มีใครอันตรายเท่าข้าหรอก Megatron นี่เอง เขาอยู่ที่นี่สักแห่ง กูอยู่นี่ไง เหมือนยังวะ เฮ้ย <laughs> เมื่อกี้มันนอนหมอบนะครับ อ๋อไม่ เราต้องจัดการไอ้นี่ก่อนปะ เราต้องจัดการออโตบอทไททันนะ เอ้า มันก็คือทาร์ไททันนี่หว่า แต่ออโตบอทไททัน เขาเรียกอย่างนั้นแหละ
What is this abomination?
นี่มันอะไรกันเนี่ย ไททันคาร์ดออโตบอท สงสัย เมกาทรอนมึงไม่รู้จักวะ
As am I.
ยิง ยิง ตายคนไว เรียบร้อย แตก เอือกระจอก นี่นะครับ อ๋อ นี่ไง พอฆ่าไอ้ไททันบอทเสร็จนะ บินขึ้นมาข้างบนนะ ลงมาตรงนี้เลยนะ นี่ครับ จะมี audio log อันที่ 4 นะ เก็บ
Peace will be attained through war and nothing short of it.
โอ้ ผม ก็เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่าต้องฆ่าก่อนนะ เพราะปกติผมไม่นี่เลยไง ผมขึ้นมาแล้วจะเห็นเลย
Was the first time I took genuine notice of the gladiator called Megatron.
สงสัยผมฆ่า มันก่อนตลอดนี่ นี่
Like most Decepticons,
audio log อันนี้ก็พูดถึง Gladiator ที่ชื่อ
I felt an inexplicable draw to the gladiator pit,
Megatron นะครับ คือ Megatron นี่ เป็น Gladiator ที่แบบโหด
even before Megatron began his steady rise to glory.
ที่สุดเลยนะ นักสู้ อะประมาณนั้นนักสู้ในสังเวียน
Pulled to the arena as if the violence itself were somehow beckoning us. Which of course it was.
หยุดเขา มึงจะหยุดใครวะ ด่านนี้ไม่เปลี่ยนปงไม่เปลี่ยนปืนแม่งแล้ว Decepticon มันมาแล้ว ยิงให้หมด ยิงให้หมด วู้ กูไม่รู้จะเหนื่อยหรือจะมันดีวะเนี่ย ตอนนี้ก็เหนื่อยไปด้วย <laughs> Let's go let's go มึงให้ใครกลับมา บทพูดมึงมีไม่กี่ประโยคแหละพวกออโตบอท หมดยัง ลงเลย นี่กูใช้ปืนมือซ้ายมั่ง เดี๋ยวมึงหาว่ากูโกง เฮ้ยชึบสลับมั่งครับ เขาอุตส่าห์มีให้เปลี่ยนไหมเราไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เราก็ใช้อยู่มือเดียวเนี่ย ตายแล้ว ข้างล่างมีของปะนี่ไงมีตังค์อยู่นะครับ
Soundwave,
กูอยู่นี่ไง
I have a visual on Trypticon's leg stabilizers. They've been sectioned off.
ซาเวฟบอกให้ทำลายแบตเตอรี่นะครับ เดี๋ยว มันกักขังไอ้นี่ขาของเทปติคอนอยู่นะครับ เราต้องใช้ทุกส่วนเนี่ย คลายหมดก่อน ประตูหลังปิดซะแล้ว หมดยังวะ โอเค 1 2 3 4 ชึบ ชึบ เอาพังดิ พัง เรียบร้อย Decepticon เข้ามาแล้ว เดี๋ยวนะ ชึบ นี่ครับ เป็นขาของเทปติคอนนะ โคตรใหญ่ อุ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย ตายละ อ๋อ ติด ช่วยด้วย ติด โอเค <laughs> นัวบักตกใจเลย โอ้ย รีบเล่นให้จบ ง่วงครับผม นี่ นี่ครับ ร่างกายมันเป็นอิสระแล้ว นี่คือแขนของเทปติคอนนะครับ แขนใหญ่มากนะ ใหญ่เท่า ไม่น่าใหญ่เท่าเมโทรแพ็กนะ หรือเปล่า หรือ detail มันผิดพลาดก็ไม่แน่ใจนะ หรือว่าอาจจะใหญ่เท่าก็ได้นะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์ทีนะ ว่าตามเนื้อเรื่องจริงๆมันใหญ่เท่ากันไหมนะ
There! I see Trypticon's torso unit!
นั่น ข้าเห็นแผงควบคุมของเทปติคอนแล้ว หมดยัง Let's go เลเซอร์บิด นี่ โอ้ <laughs> ง่วงมากเลยทุกคนเฮ้ย มึงนี่นะยิงกูตอนสำคัญแบบนี้ เดี๋ยวเอาตังค์ก่อน
Exactly what I needed.
นี่ครับ audio log อันที่ 5อันสุดท้ายแล้วนะ
As Optimus witnessed firsthand the sight of Trypticon disassembled,
นี่พูดถึงเรื่องเทปติคอน นะครับ
pulled from limb to limb,
อันนี้ตัว ของเทปติคอนนะครับ
his still living carcass slowly bled dry by our leaching tube.
และเดี๋ยวเสร็จตรง นี้เราต้องไปหาส่วน หัวนะ นี่ตัวโคตรใหญ่นะ โดนแยกชิ้นส่วนนะครับออโตบอทมันทำไว้นะ โอ้ใหญ่มากดูดิ โอ้โห detail อะไรกันเนี่ยภาพอะไรกันเนี่ย ดินน้ำมันมาก <laughs> เนี่ยเหมือนจะไปต่ออยู่นะ นี่ครับเราขอดูหน่อยนะ ไม่ต้องรีบเล่นหรอก โหใหญ่มากเลยนะติด ส่วนตัวทำงานหมดแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ส่วนหัวนะที่เราต้องไปจัดการ เฮ้ย ดิเซติคอน ดิเซติคอนเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอ้ มึงร้องกรีดร้องกันเข้าไปออโตบอท ตายซะ ยิง เฮ้ยอยู่ไหนวะ ยิงโอเค หมดเรียบร้อย นี่ใครวะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ผมมึนจัดเลยทุกคนผมเห็นกล้องอะเป็นคนนะ โอ้โหได้มา19,000ทุกคนซื้ออันนี้ไปเลย15,000นี่ปืนนี้โคตรมันผมบอกเลย ใช้ปืนนี้เล่นนะ สนุกมาก เสาเวฟเปิดประตู นี่เป็นปืนไอ้นี่นะครับสามารถยิงและกระเด้งได้นะ นี่ถ้ากดค้างนะบางคนไม่รู้นะจะยิงออกเป็น3อันนะ ยุบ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 นี่โคตรเท่ไปเดี๋ยวเราลองไปลุยกันนะครับด้วยปืนนี้นะ เดี๋ยวจะสลับกันใช้เนี่ย จะใช้อยู่ไม่กี่รอบหรอกสุดท้ายก็ใช้ปืนหลักอ่ะ อ้าวฝั่งหลังเหรอเฮ้ยพังไอ้นี่พัง พังพังพังก่อน พังไอ้นี่นะครับ พลังงานที่แบบปิดให้หัวเทติคอนไม่ทำงานนะ เฮ้ย เอ้าไอ้นี่ใช้พังไม่ได้ตายแล้ว โอเค ไม่ทำงานแล้ว โอ้ ไอพวก sniper นี่มันอึดมากๆเลยนะไม่รู้ทำไมนะ ตัวก็บางๆนี่ครับ เฮ้ย นี่ sound wave ลงมา ซาเวฟมาจัดการนี่เนี่ยนะครับ ปิดระบบทำงานของเลเซอร์พวกนี้นะ
Hack it, Soundwave!
จอระบบมันซาเวฟ ได้เลยท่านลอร์ดเมกาทรอนนี่นะครับ เรามีป้อมปืนช่วยนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ซึ่งออโตบอทจะมาจากฝั่งนี้นะ ดิสเซปติคอนเหรอ พูดยังไม่จบเลยมึงตายซะ กรีดร้องกันไป โอ้ กูจะให้มันจบไวเองเกมนี้
I could do better with my...
นี่ตายซะดูนะ โอ้คนมัน ปืนนี้ดูนะ โอ้ยกูเล่นอะไรเนี่ย กูจะตาย <laughs> ดู ตัวขาดหมดเลยนะ ดูดิ โอ้โห แต่เราไม่ได้หรอกปืนเรายังไงเราก็โกงสุดแล้วปืนของเมกาทรอนนะครับ โอ้ย ตายซะ หมดยัง เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ เอ้ย ตาย โอ้ sniper เนี่ย ยังเกลียดเลย โอ้ ตาย Decepticon เหรอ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  ไม่ไหวแล้ว แปลงร่างบินเลย ยิง แรงขึ้น ไม่น่าเชื่อกูแค่บินได้ ทำไมกูยิงแรงขึ้นวะ โอ้ พังให้หมด ฆ่าพวกมันให้หมด ออโตบอท ออโตบอท กูไม่เก็บเลือดด้วย กูคือหลอดเมกาทรอนไงล่ะ
More fuel for the fire!
ว้าวยอด กูขอความรู้สึกแห่งการต่อสู้หน่อยดิวะ เมกาทรอนพูดนะ ไม่ใช่กู เฮ้ย มีคนแอบยิงซาเวฟเหรอวะ อ้าว จบพอดี ซาเวฟรายงานมา ซาลอนเมกาทรอน เสียงมันเบาตรงนี้ เทปปิคอนได้ทำ สามารถใช้งานได้ 63% นะครับ ไม่ซาเวฟ ไม่ต้องทำให้เขาตื่นขึ้นมา นี่
Trypticon,
เทปปิคอน
if you can hear me,
ถ้าเจ้าได้ยินข้า
understand this is not a rescue mission.
นี่ไม่ใช่ ภารกิจ
Despite your great power,
นี่ภารกิจยังไม่ล้มเหลว
to destroy the Autobots.
เจ้าต้องแปลงร่างเป็นยานบินนะครับ เพื่อแบบให้เราไปทำลายออโตบอทได้
Henceforth, your chassis will be altered and redesigned to my specifications.
แปลงร่างเป็นอะไรที่ ช่วยเหลือพวกข้าได้
All the better. Soundwave, initiate the Nemesis Protocol.
นี่นะครับ เหมือนจะปรับเปลี่ยนให้เทปติคอนกลายเป็น ยานบินยักษ์นะ นี่ คือเป็นยานอวกาศตอนต้น chapter ที่1นะครับ ที่มาบุกยานดีอาร์คนะ นี่ครับแปลงร่างแล้ว คือสเกลมันก็จะแปลกๆหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่า สเกลภาคนี้มันเทปติคอนแม่งเราเห็นอยู่นะตัวเล็กแต่กลายเป็นยานเบลเลอร์ที่แบบขนพวกดีเซติคอนเป็นพันๆตัวได้เลยนะเป็นไปไม่ได้เลยอันจริงๆนะ ขอนอนไปก่อนเมื่อยเหลือเกิน เมื่อยมาก นี่ต้นไผ่
On your feet! Someone's trying to hack Shockwave's data logs! Yes, sir.
ไปดูดิว่าใครจะแฮ็
Go check out the main server.
กระบบของช็อคเวฟ
Make sure it's still secure. I'll lock down the main entrance.
ไปตรวจความเรียบร้อยของมันซะ
What are you waiting for?
พวกแกรออะไรกันอยู่อะไปสิ
Move!
นี่เล่นเป็น ดีเซติคอนนางโง่ที่มีตาเดียว
Lights on out again? Probably another one.
อยู่ก่อนไม่ spoil โอ้เหนื่อยมากและดู audio log ที่ต้องหาคลิปหน้าโอ้ตายแล้วท่านผู้ชมเยอะมากเลยนะเนี่ย <laughs> เหี้ยมันเยอะจังวะเอาละครับท่านผู้ชมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมอยากดูคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์ถึง250ไลค์กันด้วยนะครับผมเหมือนที่ผมพูดนะ ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วฟังผมนะและเป็นผู้ติดตามไม่ใช่ผู้ติดตามดิคนดูใหม่ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ คลิปหน้าจะได้มีแรงและทำอะไรได้มากขึ้นนะกด Super Chat ก็ได้นะครับผมเพื่อเป็นค่าขนมให้ผมหน่อยนึงก็ได้นะ เยี่ยม